แผนอภิบาลคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบห้า ของสังฆมณฑลอุดรธานี อภิบาลชุมชนศิษย์พระคริสต์ ร่วมพันธกิจแบ่งปันข่าวดี วิสัยทัศน์ ประชากรของพระเจ้า ร่วมเป็นหนึ่งเดียวในพระคริสต์ อุทิศตนเรียนรู้จัก รักและรับใช้พระเจ้าเพื่อเพื่อนมนุษย์ พันธกิจ พระศาสนจักรในสังฆมณฑลอุดรธานี มุ่งเสริมสร้างชุมชนศิษย์พระคริสต์ ร่วมพันธกิจประกาศข่าวดี โดยมีองค์พระจิตเจ้าเป็นผู้นำทาง ไว้วางใจในความรักของพระเจ้า เข้าถึงผู้ยากไร้ เอาใจใส่ผู้รอโอกาส ชาญฉลาดในการทำงานแบบองค์รวม ร่วมประสานสัมพันธ์กับองค์กรทุกระดับ แผนอภิบาลคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบห้า ของสังฆมณฑลอุดรธานี ได้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแม่บทพันธกิจการอภิบาลและประกาศข่าวดี โดยยึดหลักการที่เน้นการสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง การทำงานแบบองค์รวม และการมีส่วนร่วมอย่างจริงจัง ทั้งนี้ได้เลือกและกำหนดประเด็นหลักของงานอภิบาลและประกาศข่าวดีดังนี้คือ หนึ่ง กลุ่มวิถีชุมชนวัด สอง สภาภิบาลระดับวัดและระดับสังฆมณฑล สาม การประกาศและแบ่งปันข่าวดี สี่ พันธกิจรักและรับใช้สังคม ห้า การศึกษาอบรมแบบคาทอลิก เพื่อให้ครอบคลุมและสอดคล้องกับสิ่งที่ท้าทาย และความจำเป็นเร่งด่วนของพระศาสนจักรในสังฆมณฑล ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย การจัดสัมมนาแผนอภิบาลปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบห้า ของสังฆมณฑลอุดรธานีในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง ให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้เรียนรู้และเข้าใจแผนอภิบาลอย่างเป็นระบบและเป็นเอกภาพ สอง ให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้แบ่งปันความคิดเห็นหรือเสนอแนะแนวทางในการนำแผนอภิบาลไปสู่ภาคปฏิบัติ สาม ให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาสามารถนำความรู้ความเข้าใจแผนอภิบาลไปประชุมแบ่งปันในระดับเขตและแบ่งปันให้กับผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมสัมมนาต่อไป ทั้งนี้มุ่งหวังว่าคริสตชนทุกคนในทุกระดับของสังฆมณฑลอุดรธานี จะได้เรียนรู้และเข้าใจแผนอภิบาลนี้อย่างเป็นระบบโดยทั่วถึงกัน และเป็นเอกภาพอย่างแท้จริง ขอพวกเราทุกคนจงร่วมใจกัน ภาวนาวอนขอพระเป็นเจ้า และพระมารดานิจจานุเคราะห์ องค์อุปถัมภ์ของสังฆมณฑลอุดรธานี พร้อมด้วยพระจิตเจ้า ได้อยู่เคียงข้างและนำทางพวกเราทุกคน เพื่อการสัมมนาในครั้งนี้จะได้สำเร็จตามเป้าประสงค์ที่ได้วางไว้ทุกประการ ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเทอญ อาเมน วันทามารี เปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่าน ทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต เหมือนในปฐมกาล บัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดร อาเมน
เชิญพระจิตฤทธิเดชเสด็จมา เยือนวิญญาข้าพระองค์ที่ทรงสรร เชิญประสิทธิ์โปรดพระพรวรนัน เป็นมิ่งขวัญแก่วิญญาข้าพระองค์ เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า พระคือเจ้าผู้บรรเทาเล่าทุกร้อน พระคือพรจากเจ้าฟ้าข้าสูงส่ง พระทอทานชูชีวีอัคคียง พระคือรักปักปลงใจให้ปรีดา เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า พระประทานสัพพพรแก่มนุษย์ พระประดุจดัชนีพระหัตถ์ขวา ของพระองค์ทรงนามมาพระบิดา ตามสัญญาพระแจ้งไข ไว้ดังนี้ เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า เชิญเสด็จเชิญเสด็จพระจิตเจ้า